ไอ้นี่มันรูอะไรวะ
โอ้ย
รูตูดมึงอะ
โอ้ย
อ๋อดูมัน <laughs> สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox นะครับใน map ของ map ชื่อ map อะไรวะ
Mocker Mocker
นะครับ Mocker นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น map นี้ด้วยกัน4คนอีกแล้ว มีไอ้หน้าติ๋มคนหนึ่ง มีหน้าติ๋มคนหนึ่งนะครับดูหน้ามันโอ้โหโคตรหล่อ กำลังส่งสัญญาณ
ไอ้เคล
เฮ้ย
ไม่มีเสียง
เอา
ขำอะไรวะ
น้องเรียก
จือขวาบนจะออก
มึงขำอะไรมึงขำอะไรไม่เห็นขำเลยไม่ตลกไม่ตลก
ณภูเขาไฟแห่งหนึ่งที่ฮาวาย
มีไอสี่ตัวเอา
เอ้ยโอ้โห
โอ้ยผีไอ้เหี้ยเอามึงเหรอ
ไอ้
ยัง
ทำโคตรมืดอ่ะ
แม่งเอ้ยยังไม่ทันเจอผีเลย โอ้ย
ปิดเทอมละปิดเทอมมาหนึ่งวันก็โดนหมดแล้ว
เอ้ย
มืดเหมือนอนาคตของเราเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยพูดซะเหี้ย
โอ้โหไม่อยู่กูหน้าจอมืดจำ
เฮ้ยทำไมหน้าเบอร์เพราะเธอเลยนี่ที่ตามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ย โอ้โหกลัวเล่นเลยโอ้โหแย่งกู
มองหาเธอไม่เจอมองหาเธอไม่เจอไม่ดิอนาคตของกูมากกว่า
แย่งกูเล่น
ใครแม่งทักกูไหม
แย่งกูเล่นอีก
เอ้าทำไม
ว้าย
อ้าว หายเป็นงี้อ่ะ
อ้าวมันคือฝันเหรอ
เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย
เราตื่นมาจากฝันว่างั้น
ใช่ที่รักหรือเปล่า
เราตื่นมาจากฝันแล้ว วิข้างนอกแม่งโคตรแบบธรรมชาติเลยน้องเดี๋ยวแม่งวะ
หรือแม่ง
ฉันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่ไหน
ทำเหมือนบ้านตัวเองเลย
บ้านใคร
ไอ้เหี้ย
บ้าน
บ้านใครวะ
มึง
ใคร
ปิดไฟฉายดีกว่านะไม่แสบตาใช่ไหม
กูกดก่อนได้ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตุ๊กตาเหมือนหน้าปกเกมเลยอ่ะ ดูดิ
ไหนครับ
เฮ้ยไอ้
ไหน
หัวไม่โคตรขาว
เหี้ย
ล็อกไอ้เหี้ยประตูบ้านล็อกกูอยากออกไปเป็นอิสระไอ้น้องโดนล็อกไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันทำไม่
นี่กูได้กุญแจ
ยังไงประตูบ้านเปิดแล้ว
สมจริงอ่ะอ้าว ควายกูว่าเดี๋ยว stamina หมดตอนนี้เจอผี
เรากูด้วย
โอ้มันไม่มี stamina ขึ้นออ้ก
โอ ย
มีหุ่นไล่กา
ไอ้ควายข้างล่างไง
ไอ้เหี้ยคอยหน้าเหมือนมึงเลยว่ะ
ทำไมหน้ามันเหมือนตุ๊กตาในบ้านเลยวะเอาเจอบ้านอะไรเนี่ย
หรือว่าไอ้ตุ๊กตามันจะไล่พวกเราวะ
เอาล็อกเอ้ยเหี้ยเป็นไม่ได้นะอาจจะแบบ
โอ้ยบ้านทรายทองว่ะ ไม่แน่
หลอกให้ยิ้มก่อนเหี้ย
เข้าไปดิเดี๋ยวกูดู
ได้เวลาเข้าพุ่ง
เอ้ยเนี่ยมันมีทางให้อยู่แบบนี้
ไป เนี่ย
มีกุญแจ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 ละกุญแจกุญแจละ
เย้
เย
เยี่ยมเลย
นายเย้ตึงแบบ
็ด
ไม่มีมึงกูหาได้เอาหยอกหยอกหยอก
อวยตัวเอง เอ้ย
อ่ะเนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เย้มันเปิดไอ้เหี้ยนายทำเกมไอ้เหี้ยนายทำเกม
มีกุญแจมีกุญแจมีกุญแจมีไง
ไอสัตว์แม่งเจอทุกอัน
แจกแล้วกุญแจชั้นใต้ดินเกม
มืดแล้วเหี้ยมืดแล้วมืดแล้ววิ่งวิ่งเลยมืดแล้ว
เอ้ยไอสัตว์มืดจริง
ทำไมมันเร็วมัน
ริววิ่ง
มืดมืดมืดแล้วผีมาแน่นอนมืดแล้วคุณรายการมาแน่นอนม
วิ่ง stamina หมดรอกูด้วย
โอ้ยแรงหมดแรงหมดไม่มีเบอร์
ืดแล้ว
แรงหมดแรงหมดเฮ้ยกูแรงหมดเรากูด้วยเบิ้ม
ดี้ มันเอามาแรงหมดมาแรงหมดไอ้ไม่ใช่
มาแรงไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เร็วๆอย่าช้า
เล่นมุกอะไร
ผมรีบ
เย้ใจเย็นดิหัวหน้ากู้
เย อ้าวอะไรวะ
ดิเอ้ย
อุ้ยกูตกหลุมรัก
อะไรอะ อะไร
ไม่ใช่
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยตกหลุมรักมึง
ว้า ว ตกหลุมรักเธออ่ะ
เฮ้ยดูดิกูเจอบาร์บี้ว่ะ
เฮ้ยเปิดให้กูก่อน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่กล้าออกแล้วมัน
ไหน
ชั้นใต้ดิน
ไหนวะ
ไหน
ไหนไหนไหน
อยู่ในห้องครัว
ไหนวะ
โอเคโอเค
ห้องครัว
แล้วกูติดอะไรเนี่ย
โอ้นี่ไง
ห้องครัวนี่อ๋อ
อ๋อ
ว้า
อ๋อ
วโอ้ my gosh
ว้าว
ไอ้เหี้ย
มีไฟอันนึงด้วยนะ
จะเอเบบี้จังอุ้ยนี่ไงนี่คืออะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยรูปภาพ what the fuck
อุ้ย
อันนี้คือเป็นรูปภาพนี่คือประมาณ2,000ล้าน
อุ้ยดู รู
โอ้ยไอ้เชี่ยนายแม่งอย่าใส่อย่างเดียวเลย
กว่าบาทนะรูป
แม่งพูด
เอาไ
รู
มากไง
อ้เหี้ยนี่ลำไส้
อุ้ย
ชิปเป่งแล้ว
รูตูดใครเนี่ย
เอ้ยเข้าตุด
ใส่แม่งเลยเว้ย
ชิปเป่งแล้วทุก
เอา
ใส่แม่งเลย
คน
<chuckles> เหม็น
น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
เหม็น
ส่วนทวาร
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหม็น
พี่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 
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อ่ะ
ใคร
อะไร
อ่ะ
อ้าว
อ่ะผีผี
เอาใครตายไป
อ๋อวิ่งกลับขึ้นไปได้ด้วยนะ
กูเข้ารู้เลย อ้าวมีคนตายคนนึง
ไอ้ดอนไอ้ดอนเกิดไอ้ดอนไอ้ดอนเกิดใหม่มั้ย
มึงอย่าขึ้นไปดิก็ลงมา
เกิดใหม่เกิด
ดอนเกิดใหม่
ก็ลงมา
ใหม่ปะเกิดใหม่ปะฮัลโหล
เกิด
โอเค
เกิด
ไอ้เหี้ยลงมา
โอเค
นึกว่ายังไม่เกิดไอ้เหี้ยกูเห็นตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงไปทำเหี้ยลงมา
กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
อ่ะอ่ะ อ่ะแตก
ยัง อ้าว
<laughs> ควายตัวไหนตายวะ
แล้วแต่เซเลโก้ไอ้น้อง
ไอ้นางวิ่งใส่เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันคือตัวเหี้ยแล้ววะ
ไอ้เหี้ย
ควายตัวไหนตายวะโถ่เอ้ย
ควาย
เอาไม่เกิดใต้ดินเลยเหรอวะ
มันคือตัวเหี้ยแล้ววะ
แล้วพวกกูต้องไปไงอ่ะ
ซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา
โอ้ยเย็ดเย็ดไอ้เหี้ยแม่งยิ้ม
ไปเลยพวกเราเลี้ยวซ้ายพวกเราเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วน้องเลี้ยวซ้ายแล้ว
เดี๋ยวใส่แล้วตรงเลยน้องเลยใส่ตรง
ไม่เจออะไรเลย
อันหลัง
เลยน้อง
อ่ะเลี้ยวขวา
อันหลังแม่งโคตรมืดอ่ะ
เจอกำแพงน้องเจอกำแพงน้องตรงเลยน้องตรงเลยน้อง
เออไอ้เหี้ยไม่บอกกูไม่รู้เลยมั้ง
กูได้ยิน
เฮ้ย
กูถึงแล้วกูถึง
อยู่ทางขวามันอยู่หลังกู
มันมา
กู
เอ้า
อยู่ด้านขวามันอยู่ด้านขวามันอยู่ด้านขวา
เจอ
กูขอเก็บ stamina ก่อนได้ปะ
ด้านหลังวะ
หลังไหมอ่ะไอ้เหี้ยได้ยิน
เดี๋ยวรอด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเลี้ยวขวา
รอด้วยกูกลัว
ไอ้เบิ้มกูหมดแรง
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอกับประตูแล้วกูเจอ
เดี๋ยว
เจออะไร
ประตูแล้ว
ประตูรถ
เจออะไร
กูเจอประตูแล้ว
เดี๋ยวผีวะ
เข้าเกมเข้าเกม
กูเจอประตูแล้ว
ทำเกมทำเกมทำเกมเออกูได้ยินแล้ว
กูเจอประตูแล้ว อ่าตู้
เอาได้ไหม
เข้าไม่ได้โอเคเข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยต้องหากุญแจ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
อีกเหรอ
อ้าวควายจริงมันล็อกอ่ะเฮ้ย
ชิบหายละ ชิบหายแล้วกู
มันอยู่นี่มันอยู่นี่โหล
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางเราไปตรงเราไปตรง
เก็บ stamina แล้ววิ่งเลย
ไอ้นาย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 อย่าดึงมาดิ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจำทางกันด้วยนะเว้ยฮัลโหล
ลงไปด้วยโอ้ทันเลย
โอเคโอเค ด้านหลังมันไม่ตามมาละ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ไอ้ดอนตามหลังมาอยู่
โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ยมันตายแล้ว
เอากูไป
ไอ้น
คุณ
แล้วกลับ
นี่
าง
ไอ้
เลย
คือ
อยู่ข้าง
กูกลับเลย
ตัวหนูทดลองที่
หน้าเลย
วิ่ง
แต่มันเกิดตรงนั้นหรือ
กูกลับเลย
เอา
เปล่าวะดอนเฮ้ย
จะเดินตามพวกมึง
จะเลยละมึงไอ้เหี้ย
มันเกิดตรงนั้นเปล่าวะ
อยู่ทางไหนอ่ะ
อ่า
ควายเหรอ
เอาเอาเอา
ตายแล้วมันจุดเกิด
ไม่มึง
ค่อยค่อย
ไอ้เหี้ย
ดักเกิน
ค่อยค่อย
มีเหรอ
มึงเดินมันอยู่ที่
อะไรอ่ะ
จุดเกิดมีเหี้ยหนึ่งตัวแบบว่าต้น
หน้าประตูนี่มึงดู
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ตีนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ไหน
แค่อยู่ที่หมที่ไหนอ่ะ
เออแล้วกูเอ้าเฮ้ยทางนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครตัวเหลืองๆ
นายนาย นายนาย
<laughs> ไอ้นายนะ แล้วเราอ้าวเอ้า
ว้า
เอา
หายไปไหนอ่ะ
โดนดักเกิด
แตกไอ้
เพื่อนเราหายทำไง
โดนดักเกิดโดนดักเกิด
เอ้ยมึงล่อผีเลยดิไม่เหี้ยมึงล่อผีก่อนแต่เรากูด้วย
ดี มึงอะไอ้ควาย
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ
เดี๋ยวลองไปทางนู้นไปกับกูหน่อยดีสักคน
มันมามันมามันอยู่สู้มันอยู่สุดทางนู้นเลย
โอเคพี่อุ้ยถ้าอย่างนี้พวกเราทางข้างหน้าเราก็โล่งดิไปเลย
โอ้ ย ตามหลังมาแล้วมันตามหลังมาแล้ว
ไปเลยน้อง
แต่ stamina เราหมดนี่ทำไงอ่ะ
เราก็เก็บให้เหลือ
เฮ้ย เปลี่ยนตาสีขาวๆแต่มันติดไม้อ่ะ
กูเป็นตัวสีเหลืองน่าจะเพื่อน
เอาไอ้นายนายนายไอ้เหี้ยนายแม่งวิ่งไม่ดูผีเลยผีไม่ติดบั๊กอยู่ตรงนั้น
ไอ้ควาย วิ่ง
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
ชิวจัง
เอาไป
เลี้ยวซ้ายเปล่า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ทางไหนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายจำ
ไม่ตายไม่ตาย
ทางด้วยเพื่อน
ดูกูวิ่งตามมึงดู
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยนั่นมึงแค่ตรงสุดเลยเว้ยมันแต่มันก็เจอเอง
เก็บ stamina เอ้ยเนี่ยเจอกูเจอแล้ว
ไปเจอแล้วโอ้โหแม่งฉลาดจริงเลยพวก
สวย
สวยสวยสวย
กู
อะไรมึงไอ้เหี้ยกู ไปดิไปดิ
อ๋อแม่งเถียงกันอีกเอากูเก็บไม่ได้อ๋อได้แล้ว
เรากูด้วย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 
อ้าว
กลับทางเดิมกลับทางเดิมเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา
อ๋อไอ้นายเลี้ยวขวาไปทางนู้นเลี้ยวขวา ได้
เดี๋ยวขวานี่
เขาได้
ขวานี่
ไอ้สัตว์ผีเหี้ย
กุญแจหมดแล้วไอ้เบิ้ม มีเหรอ
มึงไปจริงเหรอ
เดี๋ยวนี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ได้ยินเสียงมันนะแต่ว่า
ไอ้แต่ผีมันอยู่ด้านหน้าของเราอ่ะเราต้องอ้อมไปอีกทางนึง
เอ้ยไม่ไป
อ้อมไปตรงกลางตามมาตามมาตามมา
ทางนี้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 
ตามไปดอนตามไปดอนตามไปดอน
โอเคพี่
ตามกูตามกู
สักพักแม่งดัก
ไม่เอาไอ้เหี้ยตามมึง
นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่
ไม่ไป
ตายไป
ประตู
หามึงได้ไหมไปกับมึงแล้วรู้สึก
คนแรกคนแรก
อยู่ประตู
ชิบหาย
ตามกูมาตามกูมา
ชิบหายละไอ้เหี้ย
ไปอยู่
ไอ้ดอนระวังมันอยู่ด้านขวานะมันอยู่ด้านขวาหน้าประตูอะ
อยู่ทางไหนกันวะ
โอเคพี่
โอเค
เดินเดินดูก่อน
ไอ้กูเก็บ stamina แล้ววิ่งเลย
ลองเชิงลองเชิง
กูรออยู่กูรอ
กูวิ่งเลย
ดอนถือกุญแจวิ่งเข้าใส่เลยถือกุญแจเข้าใส่เลย
เออแบบกดรัวๆกดคลิกรัวๆ เอาดิ
กูอยู่ไหนเนี่ย
เร็ว
มันอยู่ไหน
ไอชิมหายกูลงทางไอ้เหี้ย
เอ อนี่แหละกูไปแล้วกูบอกแล้วควายไม่น่าตามมันเลย
เรากูด้วยเรากูด้วยเรา
ไอ้นายเหลือ
นะ
กูด้วย
มึงเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลย
เอ็งอยู่ละ
ตัวเหลืองตัวเหลือง ตัวเหลืองคนเดียว
วิ่งวิ่งอยู่คนเดียว
ค่อยๆวิ่งแล้วก็ดับค่อยๆวิ่งแล้วดับ
ดับไฟ ดับไฟ
ตุงตุงเต้งตุง
ตุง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 
สวยแล้วไงต่อ
อ้าว
ยังไงต่อ
อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ย
แล้วไงต่อครับ
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวกูฉายเลย
ปิดได้ไหม
เจ๋ง
ไงต่อ
อ่า
ปิดได้ไหม
จริง
ยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
อ้าว
ยังไงต่อ
อ้าว
ยังไงต่อ
มึงใช้กุญแจหมดทุกคนนี่
อ๋ออ๋อมันมีทางเหรออ๋อ
อ๋อโหลด
อ๋อ
อ๋อ
แมปอยู่
เอ้ามึง
เฮ้ยมีหน้ากากกันแก๊ส
เอ้ยเดี๋ยว
เออที่ไหนวะ
เอ้ยต่อเอ้ย
ไว้
เดี๋ยวนี่
เอามาจากทีมฟอร์เทส
ประตูอะไรเนี่ยอุ้ย
ใช่
เดี๋ยวทำไม
ว่ะ
มัน
โลโก้มัน Team Fortress วะ
เออโคตรเหี้ย
อยู่ประเทศสองอุ้ย
ไอตัวใช้ไอ้นั่นน่ะไฟอ่ะ
ไอ
เอาไปยิงผีอ่ะ
ตัวใช้ของใช้ไฟไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เย้
อะไรเนี่ยอะไรวะคืออะไรวะ
ถ้าคนไม่รู้จักนี่คือเชยนะ
ทางนี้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 
เหี้ยเกือบตกแล้วเมื่อกี้
ไม่
ไปได้ยกกู
ถ้าแบบรู้จักแก่เอา
ไม่ลงอ่ะ
เอาตกเลย
ไอเดี๋ยวโอ้โหเกมดักแก่
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไง
เอาเฮ้ยแล้วทำไมกูอยู่บนนี้คน
เปิดใช้ง่ายเปิดใช้ง่ายเปิดเอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้ย
อ๋อ
เอ้า
ไอ้นายทำไมเป็นเงี้ย
เอ้ยมึงอยู่ก่อน
ไหน
สปินไลเราส
เลย
เว้
ปินไลเรา
เล่นเหี้ยเนี่ยเอ้ย
ย
เอ้ยเพื่อน
มึงอยู่ก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ควาย
กูไม่ได้ทำไอ้
กูรอ
เอาเฮ้ย
ไอ้ควายกินกลับ
ไอ้กลับมาไปกำลังมา
ไอ้เหี้ย
ได้ก็แล้วไม่บอก
ไปรับเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
กลับได้ก็บอกโอ้โห
เออควาย
นี่ไง
พูดพร้อมกูเลยกลับได้ก็ไม่บอก
ไอ้เหี้ยร้อยว่ากูตายแล้วนี่
เฮ้ยปลากลัวปลากลัวนิวกินี
ปากล้วยน้องกลับเลยอ้าว
เฮ้ยสวยอ๋อไอ้เหี้ยต้อง
กดเลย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 
กดไง
เดี๋ยวต้องรอให้มันหยุดก่อน
กูเสียวมุนอีก
กดใหม่กดใหม่ กดได้ไหม
กดไหนอ่ะ
กดเลยกดเลยไม่กดเลยกดเลยกดเลย
กดไหน
อ๋อ
กดเลยกด
คุณนึกว่าสวนสยามทะเลกรุงเทพ
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันติด cooldown อ่ะรอ
คนยังวะเอ้ยไม่ใช่กูตกเฮ้ยเกือบตก
เฮ้ย
ขออนุญาตเปิดไฟ
เฮ้ย
กูไป
เรากูด้วยเรากูด้วยเรา
ขอ
แล้ว
กูด้วยเรากูด้วยเรากูด้วย
อนุญาตฉายแสงคีโม
กูวิ่งเล
กูวิ่งเลย
ย
อัน
กด
เนย
นี้กูวิ่งเลย
แล้วในนาง
อันนี้กูวิ่งเลย
กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะ
เกี่ยวอะไรไหม
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลยผีเดี๋ยวกูใส่แม่งเลย
ครับ ใจพี่
อ๋อ
โอ้ยแม่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรห้าว
เอออย่าไอ้ที่เนี่ย
ก่อนกูอีก สัตว์วิ่งไปตาย
ใส่เอ้ายี่สัตว์ตอนนี้สัตว์ทางตันตันนี่นี่นี่
หนูหนูทดลองหนูทดลอง
แม่งบอกเฮ้ยมันจะมีคนหนู
เรามาเรามาเรามา โอ้ขึ้นมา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 ขึ้น
มีหนูทดลองตัวหนึ่งมันกำลังวิ่งไปแล้ว
พูดทุกอย่างเลยนะแบบ เหมือนกูไม่มีตา
ไอ้เหี้ยพิธีก
นี่นี่เข้าเข้าเข้า
เห็นนะ
รกูไปละ
นี่ เข้าเลย
พิธีกร
กูเลย
เล่นเราพวกกูเลย
ตัวเปิดตัวเปิด
ไอ้
ตัวเปิดพนมเปญ
มึงต่อยมังกรเลยมังกร
หนูทดลองหนูทดลอง
มันทำมังกรไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะไม่ไปไม่ไป
อะไรวะ ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างในนี้
น่ากลัวไม่ไปไหม
มันเป็นอย่างเงี้ย
แบบ
ว่ามันต้องมีอะไรสัก
กูเผาได้ไหม
อ๋อไข่ถูกทำลาย
เผาได้ไหม
เอ้าเราต้องทำลายไข่ห้าใบเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยรีทาย
อ๋อไอ้เหี้ยเราต้องใช้ไฟไปทำลายไข่ไงเอาตายแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวหลอกควายได้หนึ่งตัว
ไอ้สัตว์คุย
ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นตาสีกูเห็นตาสีขาวกูเห็นตาสีขาว
ไอ้นี่อะไรนี่รู้อะไรอ่ะ
ไหน
อยู่ด้านหลังหนู
โอ้นะ
ไอ้เหี้ยตระกูล
มึงบอกเห็นตาสีขาวนี่มันไม่ดีเลยนะ
เนจิหรือเปล่าวะ
อะไรมึง
อย่าพูดดิสัตว์กูกลัวเว้ย
คือเหี้ย
เอ้ยมึงแค่
นารูโตะมาละ
อะไรกัน
นี้มึงก็กลัวแล้ว
เฮ้ยแล้วไข่อยู่ไหน
แล้วไข่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไข่อยู่ไหน
ตอนแรกบอกไม่กลัวตอนหลังบอกกลัว
อยู่ในกางเกง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว <laughs> มีสองฟอง
ไข่อยู่ไหนวะ
มีสองฟอง
นี่เ
เดี๋ยวกูใส่
เฮ้ยนี่ไง
ผาเผาเผาเผา
เลยนะ
นี่ไง
เอ้ยน้องมาเลย
เย่ ไอสัตว์ใช้ของ T4 Test เผา
อ๋อไอ้เหี้ยทำไมมันลูกมันสองฟองแล้วเผาจริงได้
นี่ไงนี่ไง
นี่เอาอีกเอาอีก
ไอ้เหี้ยนายแม่งเดินผ่านมายังวะแม่งไม่ยอมเผาอีก
เสียงอะไรอะ
นั่นดี
แต่วะ
เสียงแมงมุมเหรอ
กูไม่เห็นกูไม่รู้อ่ะ
สวัสดี
เฮ้ย
เออเสีย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตามมามันตามมา
ไอ้ตัวมือ
โอ้ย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 ทาฟอร์เมอร์โอ้ยทาฟอร์เมอร์
ไอ้ดิ ไอ้เหี้ยมันเดินโคตรไวอ่ะอ๋อหายไปแล้ว
อ้าว เอ้าอะไรวะ
อยู่ไหนวะ
มันมาไล่กู
มันเลิก อ๋อ
มันมา
สวยสวยสวยอ๋อนึกว่ามันหายไปไหน
สวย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 
สวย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 
วีรบุรุษ
คือ
มันสวย
วีรบุรุษของ
ทางอะไรอ่ะ
ตรงไหนวะ
ชาติไอ้น้อง
เอ๊ะทำไมทางนี้มันไม่
สวยสวย
หยุดวะ
นี่ไง
มีใคร
อ๋อ
นี่ไงเนี่ย
มีใครมีใคร
เผาเผาเผา
เย้เผาเผาเผาไอ้ที่มันร้อนนั่นน่ะ
ขอไม่เลย
ร้อนมาก
มันร้อน
เอา
ร้อนมาก
กันแบบโกลเดอร์
กูกลับมาอยู่ทางเดิม
ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยพี่มันมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอาวะ
ใช่เหรอ
น่าเหรอ
มันยังไม่ได้ยินเสียงไอ้ควายเอ้ย
มันมืดอ่ะไม่ได้ยิน
มันได้ยินเสียง
เออโอเค
<laughs> มีเสียงมีเสียง
กูรู้มากมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยกลับมาทางเดิมมันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านขวานู่นมันมาแล้ว
นี่ไงมันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
อ๋อ
ก็วิ่งไปซ้ายดิไอ้ที่มีทางซ้ายอีกเนี่ยมึงเห็นป่ะเออ
มันอยู่ฝั่งไอ้ดอนพวก เราวิ่งตรงพวกเราวิ่งโอเคโอเคกลับมาที่เดิมไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
อยู่เดิมเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแล้วมัน
มันอยู่ที่กู
อ่า
แล้วในไข่ฟองนึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ไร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 
ได้ยินเฮ้ยเอ้ยมันอยู่นี่
ไม่ไอ้นะถ้าไปทางนู้นมันจะวนไอ้ควาย
มันอยู่ฝั่งนู้นไอ้ดิวด้านหน้าตรงไข่นั่น
เอาไปเหี้ย
แล้วเราก็ต้องไปดิเพราะไม่งั้น
เราออกซ้ายดิเราออกซ้ายมานี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออสกิบิด
ไอ้เหี้ยมันก็จะ
เออนี่
อยบีดอบ
ตรงเลยตรง
ต้องวน
เยเยสกิบิดี
ตรงเลย
อะไรของแม่จอยเล่น
ไหนวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
แน่
นี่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 เผา
สวยสวย
เจอแล้ว
เลยเผาเลย
ไปสุดท้ายไปสุดท้าย
มันต้องอยู่หน้าแน่นอน
หมายถึงไข่เหรอ
ไม่เจอไข่นะไม่เจอแมงมุมไอ้ควาย
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมันตายแล้วมันหายไปเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออมี 3ใบด้วย
นี่ไงเผาเลยเผาเลยเผาเออ
สวย
อ้าว
นี่ไง
อ้าวไอ้นาง
ไอ้เหี้ยลอยฟ้าเลย
หลังมึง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 
เอาหลุดแมปเลย
วิ่ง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 
หลังมึงหลังมึง
ฮะ
วิ่ง
หลังหลังหลังไอ้เหี้ยหลัง
ทำไมเราหลุดแมปวะ
ไอ้เหี้ยเกมกาก
มาหน้าหมดมาหน้าหมด
วิ่งทันวิ่งทันเออ
อ๋อยัง
สวยสวย
นี่ไง
สวยสวย
เราหลุดแมปเลย
สวยสวยสวยนี่
เรายังมีคนทำเกมได้ไหมตอน
ยังไม่ทันจะเจอผีเลย
ไง
ไอ้ควายเมื่อกี้กูหลุดแบบเอาเฮ้ย
ก็หลุดแบบเหมือนเดิม
เอาอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมมาถึงแล้วเนี่ย
เอ้ยลงได้ลงได้ไปหายนายด้านล่าง
ชายเดียวสองคนเลยน้อง
อ๋อใช่เหรอ เออสวย
นี่
ไอ้เหี้ยไปเกิดด้านบนเลยแต่พวกเรา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกว่าเกม
เกิดด้านล่างในถ้ำ
ไอ้นี่ไง
จะกากหน่อย
มาต่อมาต่อวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
ใครที่เล่นแบบนี้ก็ระวังนะครับหลุดแบบเหมือนผม
วิ่งต่อเลยวิ่งต่อเลยวิ่งต่อเลย
ได้รับเหรียญแล้ว
อุ้ยเอ้ยเนี่ยคุณได้รับ เลือกที่จะเสียชีวิตในดินแดน
<coughs>
ได้รับไฟอะไรวะ ในแต่ละไฟไหม้เอา
แปลไทยแปลไทย
เออไม่ต้องพยายาม
<laughs> ใครจริง
อย่าอยู่จะไปไทยนะเว้ยกูตึงอ่ะเอ้ย
อุ้ยทำไมหน้าจอขาว
เอ้าจบแล้วไม่มีอะไรเลย
จบแล้วเอาแค่นี้เหรอ
แล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
แค่นี้
แค่นี้
จริงดิแค่นี้เองเหรอ
ไอ้เหี้ยกูตกใจได้
เอ้ยเดี๋ยว
2-3 วิไอ้เหี้ย
นารู
เฮ้ย
ไอ้หมดเซียนไอ้เหี้ย
โต้งนารูโต้ง
ไอ้เหี้ยอันนี้มันผู้ชายอันนี้ตัวละครใน
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
Fortnite นี่หว่า
มันไอ้เหี้ยนี่มันคัตเตบาโย